วันนี้ก็คงเป็นเรื่องสิ่งที่ตลาดเรียกว่า correction ก็คือการปรับตัวกลับเท่านั้นเอง เพราะว่า ช่วงสองเดือนที่ผ่านมามันเป็นภาวะที่ risk off แล้วก็พวก risk asset หรือว่าในสายตาของผู้ลงทุนสถาบันของของตลาดการเงินโลกเนี่ยคิดว่าเป็นสินทรัพย์เสี่ยงเนี่ย ก็คือหมายถึงพวกสกุลเงินในพวกตลาดเกิดใหม่ ตลาดหุ้นของตลาดเกิดใหม่ อะไรต่างๆเหล่านั้นเนี่ยในช่วงที่ผ่านมามันอ่อนตัวไปค่อนข้างเยอะ รวมทั้งเงินบาทนะฮะมาอ่อนไปค่อนข้างเยอะ พอมาเมื่อเช้านี้ รวมทั้งอาจจะวันนี้เนี่ย ก็เป็นการ correct หรือปรับตัวเป็นแบบ risk on ขึ้นมา พอ risk on สิ่งที่เราเห็นก็คือพวก risk asset ในสายตาของเขาเนี่ยก็จะปรับตัวกลายเป็นราคาขึ้นหรือแข็ง คือคือคน คนก็มาลงลงทุนในพวกกลับเข้ามาลงทุนในพวก risk asset ทั้งหลาย เป็นภาวะ risk on ทีนี้ถามว่ามันจะไป เยอะหรือรุนแรงแค่ไหน ระยะสั้นๆเราก็เห็นมันเป็น correction แล้วก็เป็นทั้งภูมิภาคนะฮะไม่ใช่เฉพาะค่าเงินบาทก็ เงินในภูมิภาคนี้ก็วันนี้ก็ปรับตัวแข็งขึ้น correct จากสภาพที่เกิดขึ้นในช่วงสองเดือน ทีนี้ถามว่ามันมี limit ไหมก็คงน่าจะมี limit แหละ เพราะว่า ทางเฟดเขาก็พูดบอกว่า เขาก็พยายามวางแผนแหละโดยที่จะไปในทิศที่จะค่อยๆทยอย ลดลดมาตรการ คิว อี ของเขา เพียงแต่เมื่อไหร่เท่านั้นเอง เราเองก็ไม่ต้องไปถึงกับไปตระหนกอะไรนะครับ คือคือพวกนี้มันก็เป็น correction เมื่อตลาด ไปในทิศที่บาทอ่อนตัวเร็ว เราก็จะ ก็เห็นอย่างนี้นะฮะที่ที่การมีการปรับตัวในช่วงสั้นๆนี้ก็อาจจะ อาจจะมากหน่อย แต่คิดว่าไปถึงจุดหนึ่งแล้วก็น่าน่าจะอยู่ น่าจะมีเสถียรภาพ